ซื้อแท่นชาร์จในรถยนต์มาแล้ว เจอปัญหาแบบนี้กันใช่ไหมล่ะครับ ชาร์จแบตช้า สายพังง่าย ใช้ไปแป๊บๆเนี่ย เดี๋ยวก็พังอีกแล้ว ก็ต้องเสียเงินไปซื้อตัวใหม่อีก และเวลาที่เราเลิกใช้ ตัวสายเนี่ยก็รกเต็มหน้ารถเต็มคอนโซลไปหมด ทำให้เราต้องพกสายชาร์จหลายๆเส้น และบางทีก็ลืมหยิบมาจากที่บ้าน แบบเนี้ยผมว่ามันไม่คุ้มครับ และปัญหาเหล่านี้จะหมดไปนะครับ ถ้าคุณเลือกใช้แท่นชาร์จโทรศัพท์มือถือในรถยนต์ Blisstech และทาง Blisstech ยังรับประกันดูแลสินค้าให้ถึง สอง ปีเต็ม เพราะว่าของ Blisstech นะครับ ตัวสายของเขาเนี่ยจะหุ้มซิลิโคนคุณภาพสูงนะครับ ตัวสายเนี่ยไม่หักแน่นอนนะครับผม แล้วก็ยังให้มาทั้งสาย Lightning แล้วก็ Type C หรือว่าใครที่ไม่ได้ใช้สาย Lightning แบบ Type C to Type C ก็มีรองรับเหมือนกันนะครับ แถมสายของเขาเนี่ยสามารถยืดหดเก็บเองได้ความยาวเนี่ยตั้ง แปดสิบ เซนดูดิ แบบนี้สามารถใช้งานได้ทั่วทั้งรถได้แบบสบายๆ แล้วแท่นชาร์จของ Blisstech เนี่ยแก้ปัญหาเรื่องการชาร์จช้ามาแบบเรียบร้อยแล้ว เพราะว่าเจ้าตัวนี้นะครับสามารถรองรับระบบ fast charge ที่ให้กำลังไฟสูงสุดถึง หนึ่งร้อย วัตต์ และสามารถชาร์จพร้อมกันทีเดียวหลาย ๆ อุปกรณ์ได้ ไม่ว่าจะโทรศัพท์ สอง เครื่อง MacBook AirPods หรืออุปกรณ์อื่น ๆ ก็สามารถชาร์จได้เอาอยู่ได้แบบสบาย ๆ และตัวนี้ยังมีช่องเสียบเสริมมาให้อีกถึง สอง ช่อง เป็นช่อง ยู เอส บี Type A แล้วก็ Type C พูดได้เลยว่าใครที่มีอุปกรณ์เยอะๆมีตัวนี้ตัวเดียวคุ้มมาก และยังไม่พอยังมีจอบอกสถานะแบตเตอรี่ของรถเราอีกด้วย ว่าแบตของรถเราเนี่ยเหลือกี่โวลต์ อันนี้คือดีมากๆ และแท่นชาร์จตัวนี้สามารถใช้งานได้กับรถทุกรุ่นทุกคัน เพราะว่าเขาใช้หัวเสียบแบบช่องจุดบุหรี่ที่เป็นแบบมาตรฐานสากล บอกเลยว่าใช้งานได้กับรถทุกคันแน่นอน และเขาก็ยังมีทีมงานคอยดูแล support ให้คำปรึกษาทุกการใช้งานเลยครับผม